เอาเราเป็นยังไงนะแล้วเจ็บอันนี้เมื่อวานเขากระโให้นอนโเผในเตียงแล้วเจ็บอันนี้เจ็บเราไปบ่ได้แล้วไปแย่ครับหมดไขมิดก็บ่ได้บ่แม่เป็นตะลอนและเป็นดนเติบเลยฮะเป็นแหงอย่งเลยอืมเราเป็นตะลอนเราไปแบบอันนี้เราเป็นแหงแล้อกวนขวันจอดเะรย่างเงีมาปีซักยาอะไรอย่างเง้ยมาเท่าเราก็ไม่มีผู้เอาลูกขวานนมลูกกระเบิดเลยเลยได้เอ้ยกับแบบอยากเข่าหงียนเมือนก็ไปซ้อนเหนียบไปเข่าเฮียนหมดไปซ้่ไหน่อย ชอบเหนียวนี่อยากไปอยู่มีเงินจอนมลูกแม่ก็ไ่ได้ฮาะพี่น้องเลยมาแต่ทั้งในเดีบาทนี้เนาะบ่ อาจเอ้ยโวยสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีลูกุยายาิ่มิ่มิ้มเออพี่น้องเอยเนาะมาแต่ใส่มาแต่ลินอเอืมเอาสบายดีเด้อโดยพี่น้องเอ๊ฮะโตเนาะกินข่าวแล้วหนึ่งข้อจี้ เงยนั่นยิ้มยิ้มนาอโอ้ยดินน้ำลายฮ่าท์เนาะเอาฉันเดี๋ยวไปเขานั่งถ่าอยู่ในคนณถ่าเด้อเดี๋ยวนั่งก็ไปหาเด้อน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะนาะพี่น้องเนาะกลับอ่าสลับกลับกล้องมาก่อนบานี้พี่น้องเอ้ย สบายดีเ้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีรถชูขุนชูคนพี่น้อง้ยบ่ววายเซียวในและกระต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ซ่องประธานป้องแชนแนลอีกแล้วพี่น้องไยพบเจอกันนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี่ทางบ่ะตนก็เลยแวะมาหาทางน้องโต้บ่นกอนพี่น้องไยเนาะอ่าพอดีว่ามีโอกาสได้ลงมาทางพี่ก็เลยแวะมาหาทางน้องบ่รกอนสักนิดสักหน่อยบ่ได้มาหาทางน้องเิ่นกับป้าโตหล่นเติบไปได้พี่น้องไยเนาะ เยี่ยมยามถามข่าวพันกรว่าเป็นยังไงเนี่ยนี่นาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วจะขึ้นไปพุ่นโยพี่น้องไงพูดแหละอ่าขึ้นไปหาทั้งน้องมี่อีกพันโยเนาะพอดีว่าทั้งประตูอ่าแวะมาหาทั้งน้องต้นพ่นกอนพี่น้องไงเยี่ยมยามถามขา่ากวกอนผู้ว่าอ่าเป็นยังไงเนี่ยนาะพี่น้องเนาะถามเพิ่นกี่นีก็ว่ามาตาลินวาสานโบลิไปตั้งใดเนาะเดี๋ยวก็นจะถามเบืองว่าอ่าพอไ่พี่น้องเพิ่นกับของใจตั้งแต่หลุนๆนั่นแหละคือว่าบ่เตียง มอบเงินมอบคำให้แล้วค่ะปุ๋ยค่ะย,ยังยังบ่พออยูย่บ่ว่าฉันพี่น้องเอย่าตอนนั้นทั้งมาเตียงอมอบให้ทั้งเมร๊เราเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ่ทาทั้งโตน้องเป็นนี่ค่ะยังบ่ทันได้มาแต่เปิดงานอยู่ฝั่งไทยหรือว,ว่าเปิดเวียดไปไประชุมพันธุ์พิกกันแหละพี่น้องเไยอาจสิบู๋เนาะเดี๋ยวบ่ตุาถามเม่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่งพี่น้องไงยป่ะพี่น้องเไยซื้อมาแตงยมูมาต้อนทั้งน้องโตนเพิน่นมากปักใหญว่างมากพี่น้องเไย ตพอหลังจากบิดบุญเดือนสามแล้วก็ห้อนเล้วนะพี่น right ้องเนาะแหลดว่าฉ mm ันโอ้ยแต่ว um ่าจะเป็นพี่น้องไงกัดจบชิ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะบุญชิ้นบุญเดือนสามบ้านเฮาเนาะว่าละเฮ็ดกินยังอ่ะนะโว้ยก็เปียกแท้อ่ะนะเปียกน้ำลาได้โอ้ยเนาะ เบิงเบิงพี่น้องไงเนาะใช่จำกันได้อยู่บ่เยอะลยกินยุบบ่แต่โมูนเนี่ยเนี่ยแต่งมู่องหมากชื่อมาต้อนเนี่ยกินเป็นอยู่บ่เลยเล้ได้เ้าเนาเ้ยวนีไปทั้งไรเจ้ากได้ ก็ยากลูกยากลูกแม่ก็โชว์เลยเอาเราเป็นยังไงนะล้วเจ็บอันน้เมวันเขาก็โผล่ให้นอนโผล่ในเตียงแล้วเจ็บอันนี้เจ็บเราไปบ่ได้เราไปแย่ครับุดไขม็ดก็บ่ได้เลยบ่แม่เป็นตะลนแล้วเป็นดนเติบเลยฮะเป็นแหงเลยอืมเราเป็นตะดนเราไปอันนี้เราเป็นแหงเราไปโ่ได้บ่ใช้เราอยู่ใช้ศาลพูกไปลินบ่ แม่ก็เพอะนอมนอบางจอดเลยใช่ไหมพีซักยาุงก็เช่าเลยแต่ก็บุ้มพีผูเอาลูกว่านนมลูกก็บดเลยด้วยกับอยากเข่าหงเฮียนเมือนกไปช่อนเหนียวไปเข่างเียนบุรีไปหน่ไหมื้อยไปอยู่มีเงินจอนมลูกแม่ก็ได้แล้วก็ไดยยากบุรีไปทั้งได้เจ้ากันากอเป็นโกคยังอ่ะจางแม่ เจ็บบอกอย่างเราบอกมึนขึ้นตะแคงแล้วก็เจ็บอยู่นี่อันนี้ก็อยากหลี่เราบอกกระเพาะเราคืออยากหลีบ่แม่เราคืออยากหลีแต่ก็เราเป็นเบาแห้งแต่เก่าเดี๋ยวนี้เราเป็นแห้งแล้วไปไปส่หามือเป็นแห้งไปจักข่อยย่างไปจักพีหังบ่แม่ไปต้มน้ำฮ้อนกินโพล่ะไปหาหมอแล้วไปแล้วบ่ชักยาชักยาเอาเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นว่าได้ไดจะต้องผู้เพิ่นมาชักยาเพิ่นได้บอกอาการ ในอันนั้นเดี๋ยบอกเลยเป็นเบ่งออกอยู่บ่ผลบ่งออกไม่จะบอกผนเราเจ็บไปฉีดไปฉีบอกอาการซเองอื้ักให้แต่ว่าไปหาหื่นหาหมอนี่ยังไม่ได้ไปมีเงินอ่าอ่ะมั้งเยอมะม่มีเงินไปหาหมอแต่เราอาการของเราเนี่ยมีแต่หู้แค่ว่าอ่ามันซา มันมันในตีนในเจ็บตั้งแต่แข่งวิคุณมาในกระโปงแล้วก็แล้วก็กระโปงยากลีนอะไรวะเคอขาชิรุดออกจากกันนี่กินยาประดองเขาหละกินยายายายังเราก็กินอย่ะอืกินไปทุกที่มันกิดบธิเกิดบเช้าคือเก่าเนอเพราะว่ามันโดกนี่มันปัดบูวานเป็นยัง นั่งรูและาบวเน้อเนอพี่นออากไปทำงานรับจ้างอยกอมีผู้เอาแม่บอหันแหงหรเอาบ่ได้ไปบ่ได้ไปๆบอใช่ะก็ได้ไปบัได้บาน้อันใดอันใดฮะบ่บ่อยากนั่งนะโอ้่ากินจิกินจิอึอืมโอ้ยหิวนม ห่ดหิวนมบ่กินนมอ่าจะกินนมนแอบอะไชักส <c oughs> ิว่ายังไงพี่น,น้องไงเนะะาะอาการยังไ่ได้ดีขึ้นบอใช่ยังยังมาไปซาบรไร่สกการเราก็ไปแย่กับแปรแงโฮไปซื้อผักเต็งนัวย ยาสูบเราคูเราอเราไปบ่ได้เราวันแล้วเราเุาตายปะยูงหิงแล้วเราอ๋อสั่งว่าเดยังลูกจ่อยเราแยกแล้วเขาจะไปปัญญาให้ลูกให้ลูกเอาคนหน่อยมักกุ่มน้องโอ้ยน้อยด่าคนยังน่อยอยด่าก็ไปชอนอนเหนวบ่ฉดอเนียวออมะขายนี้มะขายกิได้ซอยมือวานมูชินได้ชีวิกีบถั่วนึชิบพันผบะฮอดถั่วผลฉอนบเป็นน้อยแันีย ไปสอนอยู like ่ใช like ่ะหยูบักก็ได้ยู่แคมไปกับไพ่ไงไลยคนอยูในบ้านบ่โดยอ่นไปสอนอยูภายบักนี้โดยอืมคนไปคู่มือบ่หากไปมื้อนี้หากรปมื้อนี้บ่มีเงินไปเฮียนหเพิคนไปเพราะได้ชื่อกินนล่ะแม่ไปหาอะไร้บ่ได้ชื่อขนมขนมเล่ะเนาะโดยโสพี่น้อง้ยแม่เอ้ยฮาบมไดาไปไม่ไเ้าสิไปสอนเนาะมีเงินชื่อกินขนมไปทั้ง ขา,าเทียนโดยขาดเทียนแม่ก็ไปหาบลาใหญ่อยากนอนฉลาดพัดเนะดาะทั้งแม่ก็บบอสบายอีกแม่จะไปก็ปอ,อยากไปรับจากก้างทำงานก็อยู่ละลานบม่มีเงินใช่เออ,นเอ,เนเอแนวมันแหลกอ่าต่อยากไปแล้วาลามันเอาปลาใบญ่แบบนี้อ่ามันฝ่อติดอยู่ตองนี้เนาะนี่ขานองต้นพันนี้โดย,โดยดพังเรื่องว่าพังอ่า แล้วแล้วเสร็จอย่านี้เนาะมีแต่แนวเจ็บพี่น้องเไยถ้าว่าทั้งแม่เราบัวเจ็บบัวเป็นกัยังว่าพอได้ให้อันเราเอาล้านเนาะเจ้าก็ไปเหตุงานไปทำงานเปินเปินเอาบัได้เพิดอุ้มก็ได้เปินเจ็บเองแล้วกนเราคนหมักไปขนาดเราอยู่บัวได้เราเจ็บเรายังคานไปได้ ม่ลมอยู่ป่าคมแดงมืนอะไรก็คาดมาคนเดียวล้มอยู่ป่ามแรงพวแม่วจะไปบ่ไปบมีเงินถือผิด็มัวได้เลย้เงินบื้นไปแล้วกจะเป็นแห่เบแห่บ่เป็นแย่เจ้าแ่ขามแรงบ่เป็นบ่เป็นอ้าวตงว่าเทก็แ่บ่เป็นแล้วไปโอ้ยเนาะบ่เป็นมันก็แล้วแล้วนอันนี้ ได <ul muitas> <as> <ười> ้จะเรียกลูกง่ายล่ะจ no ักเนาะแย่งข้างมดแรงก็บ่ได้นั่นลูกยําเฮียบ่เคยแยงเถื่อดีบ่บ่เคยแยงบ่่ตัวนึงก็ตาก็เป็นฮอไ่บ่ได้เออไม่คยบ่ไปเลยก็บ่เป็นแย่แ่บ่เป็นแย่ีเล่าเลยออๆอยู่เอาแต่ลูกเือไปหั่นไปนี่ก็ไปัจ้งานบ่ไปอยับบนี้ก็บ่เป็นแย่ครับมอือยกเว้นทางไ่มแรงแย่บ่เป็น แ<อ>ก็เห็ดเบียดเพเห็ดได้อ่าออเออเโดยพี่น้องเองเนาะอ่าที่แรกกเ็เลยอ่าที่แรกคิดว่าเจ้าไปเห็ดงานอยู่หม,ม่งเก่าเจ้าแล้วก็ได้แวะมาแวะมาอันเยี่ยมยามเบิง้งนะแล้วมันเป็นอะไรก่อนจังหวะที่แรกก็ว่าสิไปแล้วบ่ไดปไม่ได้เจ็บนี่แล้วเอาบ่ได้แล้วว่าละอุ่นไปได้แล้วก็ไปบ่ได้ก็ เจ็บเอวอุ้มบ่ได้เราแล้วก็เราเจ็บนักเขานักเขานี่บ่แล้วก็ไปบ่ได้เลยฉันคอยจะไปเห็นงานเวียดนนชินอนี่คนก็ให้เดือนหนึ่งล้านชองคนขึ้นไปเรื่อยคนว่าช็อกล้านห้าเดือนขาก็ไปบ่ได้เขาปวดไปคนให้ช่องล้านห้าเดี๋ยวนี้นะไปเมนไม่อ็ไปไปกันได้เราเอาบ่อไรเราเราเจ็บดูดอัน จะลงกับกงโก้กงโก้ย่างไปหันไปนี่ไปนึ่งกับไรนะแบบราหนังรถบ่แม่นกับแบบกบแล้วเนาะนั่นแล้วก็ไปไปคนที่ได้ได้ก่อนจะก็หาเงินแล้วแบบมันเวียดมานำช่องเถื่อแล้วว่าจะเอาเงินใช้เลี้ยงลูกเจ้าก็จะไปไปยากไปอยู่งไม่เอาไรก็เฮ็ดได้ไปแด้ขคนที่ได้ได้ก่อนแม่พาเอาไปอันเฮ็ดอยู่น้ำพุ่นกับได้บ่ยากอีกที nó nè quý quen nick nan mất trộm ghi nó mày mày không nào mày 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 override mày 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 mày

ไม่ไรันบอนนอนขันบอนนอนนอนหนาวได้กินนอนเอาเด้อเนาะนอนเอาเด้อได้โมนี่มีไฟมหาบ่เดี๋ยวนี้บ่สบายเลยทางบอนตุนกับแวะมาเมื่อนี้พี่น้องเไยเนาะกับบอเดมมาหาเราก็ล้นแหละได้กับแวะมาเยี่ยมยามทำข่าวองค์กนว่าเป็นยังไงว่าเมยน้องต้นเป็นเพื่อนงานหรือบ่ มีอาหูอยากไปคุยมาก็ได้ซื้อนมลูกอะไรบางช่วงช้ามุกเงาเลยเนาะแล้วอันทามเนี่ยใช้อันทั้งแม่ทั้งแม่เราเที่ยวอันบ่อเตียงมอบเงินให้คาคาปูดคาผุยแล้ใช่หนีคนเบิดแล้วบ่อันบุ้มไม่ใช่ก็ชื่อนมลูกคอยก็ชื่อชป่อนัวกระทบออกใช่คำบรรทุกแล้วก็แม่เจ็บก็ชักยาให้แม่สรุปแล้วนิวิทย์ยี่บ่อคาหนีผุยวันน่ะ วิทวิทแล้วแต่ก็ชาย่ายชื่อน้ลูกขอมึงว่นนี้วนน้มันท่านปยิบยัายเราคนชื่อน้ลูกหมดเลยบ่ชักแม่ปัวแม่เนี่ยว่าลูกคนที่ว่า้ะยิบใช่ไหมบ่านีเนี่ยเขามาคายมวานเขาว่ายิบทีเขาว่ายิบทีก็ต้องไปลงนาก่อนเลาวอจดเขายังไดเขาอหอดปีเขาไปยิบยิ่งเจอเราว่าไปซิ่อันผูกไปคายยาวานนี่ได้หรอ เออพนว่ามียิียบฟีอยู่โดยคพนว่าเขามีหมูอยู่เวียงไปเขาจ้องคิ้ให้เขาก็จดชื่อจดยังละว่าเนี่เขาต้องไปก่อนนี่เพิ่นว่าที่ซื้อไปลบว่าแล้วก็ไปลงชื่อโดยไปลงชื่อไว้โดยแล้วก็ฮอดปีแล้วก็เขาสิโทรเอาเขาว่าเออพนว่าชื่อระหว่างระหว่างลานเราแต่คอยกับผู้คือกันคนบ้านใดก็ระหว่างคนเซเวียงเราขายยาหมูอ่างเออ เดี oui, ni, apan, ni, ๋ยวจะเล่าขบว่าจัอกืขาแล้วบกเขาเห็นร้านข่อยอือแต่ว่าเขาต้องไปก่อนคือเดือนนี้ไปก่อนเลยเขามีแล้วก็มีพักพวกนะไดนเ้าแบบมีพักพวกมันแล้วปีอดปีปลายหรือปีหนึ่งแล้วก็โทรหาลงไปเจ้าแบบนีรถกำหนดกำหนดเขาอะไรก็เขาเขายิบให้ได้นะปีปีขึ้นไปิช่ปะปีกับปีปลายหรอวะ ปีก็ปีปลายโดยเราได้ยินได้ยินเรวบอกยิบลานเราเราอ่ะมีเ่าบอว่ามีจะพาขายยาปีนึงขึ้นไปโดยอือปีนึงหาช่องปีเนี่ยมันมันยิบไรโดยเอ่อเธอบอกยังยังน้อยแบบซีหาเรือนซีน่ะยังยิบบ่ได้บ่โดยได้ยินจะพูดว่าซีโอ้โหพูดพูนขายยา่นอยู่ทั้งเวียงบ่โดยเพิ่นลงมาขายยาอยู่พี่โดยแล้วเพิ่นมาเห็นน้องต้นโดยตู่เ้ลนีาย วันนี้่นเห็นแล้วว่านิบได้โย่แต่ว่าต้องไปลงซื่อล่งยังเกาะขอมูลแหล้เพรถึงเวลาแหลิ่นจิโรมาหาแล้วขึ้นไปยิบโดยอย่นี่นเว้าวั้น้านเิ่นนิบเปนนิบมสาเฮ็่มากลยวป็งามรอานบอกเป็นคือกันเลยโดยคือกันเลยล้าอันตากแว่งอันพะดนโบา้นกันเลยเ่าอันนี้แต่่นเว้าโดย พอจแล้เงินขลดพลางของมีก็ปล่อยไปสิปล่อยไปไปจักแล้วสำม่วแล้วปล่อยไ้เนาะแล้ววันร้านก็คามมาแห้งไปใช่ไหมเฮงแบบนึงแล้วลาังเบืองหนึ่งก็บ่มีแล้วเพิ่นเห็ดได้มางาม่นเห็ดมาเราร้านเาอันนี้แล้ก็คนสูงามจืจือรวอันนี้มันก็บ่ได้นั้นทีอเนะ่นจะมีต่ว่าให้พุ่นแล้วให้ฮอดคบปีกนเนะ ครบปีก็หลักอ่าเพอถึงปีแล้วก็จังจังไงเจ้ามีเงินมีคำหรือว่าพอมีแน่ก็จังค่อยอขึ้นไปจองคิวหรือว่าไปลงทะเบียนใบนั่นแหละพี่น้องเองเนาะไปกรอกข้อมูลไว้แล้วก็พอหอดมือหอดยามเพิ่นนัดหอดวันเพิ่นนัดแล้วเพิ่นจิติดต่อมาเองมีแต่ขาว่าแบบนั้นแต่คนยากผมมีผู้พาไปขอให้แล้วบ่ ถ้ชาสมมุิว่ามีเงินนี่สมมุิว่ามีเงินนี่พาน้องเพิ่นไปฮักษานี่ผู้เดียวก็ไปเป็นอยูบอ่บ่ได้อยู่บ่ผู้ <c oughs> เดียวของกูไ่จักทางไปผู้เดียวบ่จักคืกอกันอ<ม>ีารน,นี้มีผู้ไปนำสินะออืๆๆแลหันแลนน,นนีเด้อเพราะว่าขึ้นเวียงนี่ก็คือเว้านั่นแหละพะะี่น้องให้เนาะ1กะ มันก็ไกลเลยจากบ้านเนาไปหาเวียงนี่นั่งรถก็บพวกหลักคืนหนึง่งพวกหลักพี่น <Corin> ้องเไยพ่อๆกันกับลงไปทางฝั่งไทยเนาะค้ำคือเราลงไปเ,ว,ไปเวียงเขียนงานอยู่ไทยนี่ยกับนั่งรถกับไปในกรุงเทพพุญกับคืนหนึ่งพี่น้องเยขึ้นพุน่นกับคืนกันเนาะเพราะว่ามันไก่นะพี่น้นองไงก็แน่นอนละ่ะต้องมีค่าใช้จ่ายใน,นายการาเดินทางเนาะเงินค้ำพี่น้องเไยเนาะได้ย่างโยกยายก็กินแน่ ขึ้นไปจ้ะแต่ละเตือเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าฟังเบิ่งเนาะรอให้น้องเพิ่นใหญ่ก่อนรอให้น้องใหญ่ก่อนครบปีก่อนแล้วก็จังหาทางอ่าซอยน้องเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้จักเดือนแล้วก็เดือนแล้วโดยอืมเดือนดำนานี่ก็ฮอดบอืมได้เดือนบ่โดยเดือนะกอนเดือนอ๋ออ่าๆอยู่ีได้เพิ่น โดยขบขวบผปีพอดีโมเมนต์รับแล้ว่ะนะรับแล้วโอ๊ยเนาะยั่นอนไงยักนอนอ่าอ่ารับไงซ้ำก็มาแต่เกิดมาแต่ท้องไข่ดุขนาดนี้มันก็ดีกงใ้กระป้อนยาด้วยขมือบอมันก็บวกกับอากาศมันเนยอากาศมันแปรป้วน เดก็ปอดยาคือมือคือจังซียแล้วเดี๋ยวก็ห้อนเดี๋ยวก็หนาวมันกะแมนเมนเด็กน้อยอุณหภูมิร่างกายของคนเฮามันกะเด็กน้อยเนาะอุณหภูมิตำเป็นอน่างเง้ยแต่พอจับบบกว่าพอจะบลูกบ้าว่าลูกจะไข่จริงห้อนนี่เพรว่ามันจะทีระเบิดแล้ว่างมันงอนแค่นั้วเราบอกโอ้ยเรียกลูกเป็นเจ้าลูกไข่แล้วว่ะแล้วก็ใครมาจับไหน เอื่อยมายามเอื่อยมาแต่บ้านมุกไข่นาโดนนี่ด้วยเ่นก็ชื่อยาให้กวดนึงยามสิบพันเผนท่วงพาว่าเจ้าโบจักลูกไข่บ่อนะท่วงพวกนี้ท่วงเพิ่นท่วงเจ้าอันบ่อนเพิ่นอุ่มเพิ่นอุ่มมันหอนได้แต่เพลินหอนเพราะเราจักเจ้าบบว่าลูกไข่โบว่ามันโ่อยู่มันคือเอฟอะเราบอกว่าพอนลูกเจ้าไข่ที่เจ้าคือบบชื่อยาให้เกตนเลยที่เขาบอกมันโ่อยู่พี่นางก็ทักก็โตก็ธรรมดาเจ้าก็ะจีโบจังเกตในบ่อนะใช่ ก็สังเกตตัวมันบระยู่มันแอบแต่วพอกระชื้อยาให้กินที่ว่าเออลูกไข่เจ้ากับบอจักเนาะก็ไข่อะไรก็ชื้อยาให้กินเป็นบ่ได้แอบมันก็แนวมันเลยเนาะบอจำใบลูกก็คือแอบช่องมือตามมือเบิ่งเรียงลูกกับผู้นั้นกับจนใหญ่ยังบอจักว่าลูกไข่อยู่เจ้าก็ได้โอ้ยเนาะเกี่ยวกับจังหวัดปยูแนวมันเลี้ยงเนาะ บทจำไว้เป็นไข่เป็นวัดเป็นไนายโยพี่น้องเไยชื่อ,อยาให้กินแบบไทยอืมเท่าได้หรอวะเดี๋ยวนี้นเนาะนี่กระชังเกตพยายามเบิงนัแะไรเนาะอ่าชื่อยาให้กินไปย่าเบิงอัไรเนาะดูเงืจอบทจำไว้กันคือยังเสียแล้วเนาะ บอวะเจ้ากับลูกจนใหญ่เนาะชิผู้ว่าลูกไข่เป็นเท่าไรเจ้ากับไหนโอ้ยนาพี่น้องไงทั้งวัตุนกับชอนมาได้แล้วเนาะเนี่ยประสบการณ์น่าหึงหวงไกลกว่าวัตุนอีกพี่น้องไงทั้งวัตุนรถ้องก็ยังน้อยอยู่ยังไม่ใหญ่ช้ำลูกชาวเราช้ำได้นี่ยธรรมดาด้วยอ๋อสั้นเนาะพี่น้องไงนี่แหละเวียนตามข่าวทั้ง น้องต้นเพื่อนกับโมมากระบูหูใช่ไหพี่น้องไงทั้งแมล็อกก็ถือว่าบอสบายแห้งตอนนี้เนาะหาเงินหาคำจไปหาหืดหาหมอกกับบ่ได้พี่น้องไงกับแบบกับบ่อล้วเนาะมิเตอรว่าพังยังพุ่นนอนหลับพูดเนี่ยยาโปะน้ำหอนมไงล่ะนุ่นใครย่างในบ่อเนาะย่างเราก็นอนอยู่พี่คอยก็ดังไฟแล้วคอยก็ต้มน้ำก็ อัหนุ่มฮอนโผ่โผลโผแถวแอลแล้วเนี่ยตัวหยางมาได้แล้วว่าเอ็นมันแข็งหยางแล้วก็เจ็บแล้วบีแข็งจนมัดปั้นแล้วว่าเลยเราไปก็ได้จ็กส์แมนเป็นโรคยังเนาะแจ็คพี่น้อะไรเอ้ยจีดายได้เขาไปหานรับจ้างทำงานกับบอดี้ไปร์ทของเขาเลยแหนบบีแข็งๆก็งเราไปก็ได้ เอามีแต่ว่าพังเบิงให้ครบขวบครบปีก่อนเนาะเพื่อบุญวัดเสนาน้องเพิ่นมีผู้ใหญ่เพื่อผู้ใหญ่เพิ่นอยากสมทบหรือว่าอยากช่วยเดือยเงินมือกับมาช่วยทั้งน้องเพิ่นกับโบเน่เนาะพังเบิงพังเบิงเนาะหอนมือหอนยามก่อนี่น้องไยบางที่แน่เพิ่นว่าปีปลายขึ้นเนาะจังได้การได้รับการรักษาหรือว่าได้ยิบเนาะแต่ว่ายังน้อยที่ยังยั่งยอฝนว่าวมาแนวนี้ แต่ว่าเขาการยังโมโหขอมงูแท้จริงเลยอือเอาเอาสันจังใดกับพังเบิงเด้อเลยอ่าเพื่อบุญวัดศาสนาน้องเป็นมีอัโมเนอันเป็นที่อ่าได้รับการหักษากับมีเนาะอ่าไปสันเดี๋ยวจังใดกับถอดไปเบียกต่อกันเริ่บัดนี้เด้อโดยอยู่ดีมีแห้งสูยๆเด้อโดยเอาสบายดีเด้อโดยพี่น้องเงยรับแล้วนะเนาะจังน้องโตดเพิ่งกระได้ฮ่าโพี่น้องเงยอ่ะไปสันพี่น้องเงย อ่ะน้องพี่น้นองเน,ะนาะกะรทำไทยทั้งน้องเป็นเป็นทีเรียบร้อยแล้วมารอบนี้ก็ว่าทั้งแมรร่บอสบายบอสันพี่น้องไงคือขาสิรุดนี่บอสันบุว่าเป็นยังเนาะอยากไปกวดแต่ก็ว่าบบมีเงินบอสันพี่น้องไงจักเจ็ดจังไดพอได้แต่ซักเกือบซักยาหมอประบบจําบ้านนี่แหละพี่น้องไงนอนอยา่างขี้มาย่างหันย่างนี่อยู่พี่น้องแต่กับโบสาวบอสัน จักสิว่าจัง,ในในง,งได๋ทั้งน้องเพิ่นก็ได้น้องพี่น้องเนาะเอา้าน้องพี่น้องเนาะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็บมาตูนขอ,ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัสจูคูจูคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปจนจบแล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะมาตูนขอบคุณขอบคุณหลายๆสําหรับคลิปนี้มาตูนลาพี่ลาน้องไว้เพียงสานี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกวันนึงพี่น้องเอ้ยครับโต ผู้ใด้น้ตพี่น,อนอ้องเนาะมีความฮักหรือว่าจังใด้พี่น้องเไงคงสิมดีใจพี่น้องเนาะวันที่สี่คุมภาพี่นออ้องไงสิบสี่คุมภาวันวันเนินชายเนานะจะเป็นอีกวันหนึ่งวันแห่งความฮักเนาะพี่น้องเนาะทางประตูกับยูไก่ซ้ำปุ๊พี่นออ้องไอ้ลับไม่น้ำคงไป <c oughs> เอ้าจังใด้กับฮักแฟนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเติมเต็มให้คือเก่านั่นแหละจียูไก่ยูไก่กับสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เออไปสันพี่น้องไยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบายบายพี่น้องไย